สวัสดีครับ DKS Around กับผมเบิร์ดดิสโตชันนะฮะก็กลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมอีกเช่นเคยนะครับแน่นอนครับเราก็มีข่าวสารในรอบสัปดาห์มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะมีอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ไปดูกันเลยครับผม มาที่ข่าวแรกนะฮะยังคงมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับสำหรับเกม Street Fighter V นะครับที่ในเดือนนี้นะครับก็มีข้อมูลของตัวละคร DLC ตัวใหม่นะครับเปิดเผยออกมาแล้วนะฮะนั่นก็คือนายทหารหัวตั้งที่แฟนๆรู้จักกันอย่างดีนะครับนั่นก็คือ Guile นั่นเองนะฮะซึ่งการกลับมาในครั้งนี้นะฮะเขากลับมากับท่าไม้ตายแบบ Power Up จากการใช้ V Skill และ V Trigger อย่างมากมายนะครับซึ่งท่าปล่อยพลัง Sonic Boom ของเขามีความหลากหลายมากกว่าเดิมนะครับและยังคงเป็นตัวละครสไตล์กดค้างนะครับที่มีท่าพื้นฐานที่หลากหลายเช่นเดิมนะฮะซึ่งกำหนดการอัปเดตของเดือนนี้ยังไม่กำหนดออกมาแต่อย่างใดนะครับแต่นอกจากตัวละครใหม่แล้วทาง Capcom ยังบอกอีกว่าในการอัปเดตครั้งนี้นะครับพวกเขาจะเพิ่มระบบการลงโทษผู้เล่นที่ชอบ rage quit นะครับผู้เล่นที่ชอบออกจากเกมก่อนที่จะเสียแต้มเพิ่มเข้ามาอีกด้วยนะฮะแฟนๆเกมนี้นะครับก็รอการอัปเดตกันได้เลยนะครับในปลายเดือนนี้แน่นอนครับ มาที่ข่าวต่อไปนะครับใครที่เคลียร์ตัวเกมหลักของ Dark Souls 3 ไปแล้วนะครับและยังมีอารมณ์ค้างกันอยู่ก็เตรียมตัวรับความมันระลอก 2 กันได้เลยนะฮะเพราะทาง Bandai Namco ก็ได้ประกาศแล้วว่า DLC ตัวแรกของเกม Dark Souls 3 จะวางจำหน่ายในช่วงฤดูใบไม้ผลิปีนี้แน่นอนนะฮะส่วน DLC ตัวที่ 2 นั้นจะออกตามมาภายหลังในปีนี้นะครับซึ่งในส่วนเสริมใหม่จะประกอบไปด้วยแผนที่ใหม่นะครับอาวุธศัตรูและบอสใหม่นะครับที่ท้าทายมากกว่าเดิมซึ่งสำหรับใครที่สั่งชุด Season Pass ไปนะครับก็จะได้รับ DLC ทั้งหมดไปด้วยแน่นอนครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับก็ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะฮะแต่ถ้ามีการอัปเดตเมื่อไหร่นะฮะทางรายการจะนำมาเสนอทันทีนะฮะ ข่าวต่อไปนะครับชื่อว่าเกมเมอร์หลายคนต่างรอคอยภาคต่อของเกมโลกเปิดในยุคคาวบอยนะครับอย่าง Red Dead Redemption กันอยู่อย่างแน่นอนนะฮะหลังจากที่เงียบหายไปหลายปีนะครับและในที่สุดตอนนี้ก็มีข่าวจนได้นะครับกับความคืบหน้าของเกมนะครับที่โผล่มาให้เห็นกันบ้างแล้วนะฮะโดยเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็ได้มี user คนหนึ่งจากเว็บไซต์ NeoGAF นะครับที่มีข่าวหลุดออกมาก่อนเสมอๆนะฮะได้โพสต์รูปแผนที่ที่เจ้าตัวอ้างว่ามาจากเกม Red Dead Redemption ภาค 2 นะครับที่กำลังพัฒนาอยู่โดยทีมงาน Rockstar นะครับซึ่งจากแหล่งข่าวนะครับก็ยืนยันว่านี่คือแผนที่ของเกมในเวอร์ชันสุดท้ายนะครับที่กำลังพัฒนาอยู่ด้วยโดยจะมีพื้นที่ของภาคแรกรวมอยู่ด้วยนะครับและช่วงเวลาของเกมนี้จะเกิดขึ้นก่อนภาคแรกอีกด้วยนะฮะแม้ในตอนนี้จะยังไม่มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่หลายคนคาดการณ์ว่าเกมจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน E3 2016 นี้อย่างแน่นอนนะฮะใครที่รอคอยการกลับมาของเกมนี้นะครับก็น่าจะได้สมหวังกันในเร็วๆนี้แน่นอนนะฮะ ข่าวสุดท้ายนะครับเป็นอีกหนึ่งเกม FPS นะครับที่ทุกคนรอคอยที่จะวางจำหน่ายในเดือนหน้านี้นะครับอย่าง DOOM นะครับที่เพิ่งสิ้นสุดการทดสอบแบบ Open Beta ไปเมื่อไม่นานมานี้นะฮะโดยในการทดสอบนี้นะครับก็ได้เปิดโอกาสให้ผู้ใช้งาน Steam นะครับได้ลองเล่นโหมด Multiplayer นะครับในรูปแบบใหม่ที่ทางทีมงานพัฒนาอยู่นะครับแต่ดูเหมือนว่ากระแสของผู้เล่นใน Steam นะครับจะไปได้ไม่สวยอย่างที่คิดนักนะครับเนื่องจากคะแนนรีวิวของ User ใน Steam นะครับออกมาย่ำแย่อย่างมากเลยทีเดียวนะฮะโดยได้รับความวิจารณ์ในแง่ลบอย่างมากนะครับจากผู้ใช้งานทั้งหมด 37% นะครับโดยผู้เล่นหลายคนนะครับวิจารณ์ว่าเกมไม่มีเอกลักษณ์เหมือนกับที่ DOOM ควรจะเป็นนะครับและค่อนข้างครึ่งๆกลางๆนะครับเหมือนกับเอาเกม Halo และ Quake นะครับมาผสมรวมกันนะครับและไปไม่สุดสักทางรวมไปถึงการที่ตัวเกมไม่สามารถปรับมุมมอง Field of View ได้นะครับทำให้ผู้เล่นบางคนเกิดอาการเวียนหัวได้ง่ายๆและนอกจากนี้ผู้เล่นหลายคนนะครับยังแสดงความผิดหวังอย่างมากนะครับที่ได้ลองเล่น Open Beta ตัวนี้ด้วยนะครับแต่กระนั้นนะครับหลายคนก็ยังรอคอยที่จะสัมผัสตัวเกมในโหมด Single Player มากกว่านะครับก็ต้องมาดูกันว่า DOOM ปี 2016 นี้นะครับจะออกมาสมศักดิ์ศรีหรือไม่นะครับ 13 พฤษภาคมนี้นะครับรู้กันแน่นอนบนระบบ PC Xbox One และ PlayStation 4 ครับ และนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับสามารถกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารอัปเดตได้อย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์นะครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้านะฮะกับ DKS Around สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รู้หรือไม่กับ DKS Red Dead Revolver นะครับเป็นเกมที่ทาง Rockstar ซื้อลิขสิทธิ์มาจากค่าย Capcom นะครับโดยแรกสุดนั้นทาง Capcom ได้พัฒนาเกมนี้ให้ออกมาเป็นเกมแนวแอคชั่นนะครับแต่ก็ได้ยกเลิกการพัฒนาเพื่อประหยัดงบประมาณของบริษัทที่กำลังจะขาดทุนอยู่ในขณะนั้นนะครับก่อนที่ทาง Rockstar จะซื้อลิขสิทธิ์ไปพัฒนาต่อนะครับและสร้างภาคต่อในชื่อว่า Red Dead Redemption นะครับจนได้รับความนิยมอย่างมากนะครับในยุคของเครื่อง PlayStation 3 และ Xbox 360 นะครับและเป็นหนึ่งในไม่กี่เกมนะครับของค่ายนี้ที่ไม่เคยลงให้กับเครื่อง PC เลยจนถึงปัจจุบันนี้ครับ